ไอโดโมสวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Kandaji นาโนเกมเมอร์กับผมคันดะสมานะครับ วันนี้เราก็อยู่ในเกม HonkaiImpact กันเช่นเดิม แน่นอนว่าหมายถึงเราเข้าฮองไกแบบนี้ก็หมายความว่าเราจะมาเปิด Gacha นะครับผม ซึ่งตัวใหม่ก็เป็นตัวที่ผมอยากได้มากนั่นคือ Gacha ของเหมยนั่นเองนะครับผม ก็ตอนนี้ผมก็ฟาร์มเพชรมาได้ประมาณ หมื่นแปดพัน นะ ก็เรามาดูกันเลยดีกว่าว่า หมื่นแปดพัน เราเนี่ยจะสามารถเปิดได้หรือเปล่านะครับผมแต่ในความคิดผมก็คิดว่าน่าจะได้นะ เพราะว่าเราเกลือแค่บอลเนียแค่นั้นแหละ เผลอๆเราอาจจะได้อาวุธมาอีกสักอย่างด้วยก็ได้นะครับผมกับเพชร หนึ่งหมื่นแปดพัน นี้ โอเค เราไปดูกันเลยตัวใหม่ที่มาถึงนะครับผมก็คือนี่เหมยแฮสเซดนะครับผมก็รูปร่างหน้าตาทุกอย่างดูใช้ได้เลย แล้วผมก็เป็นคนที่ชื่นชอบเหมยอยู่แล้วนะครับผมเพราะงั้นไม่เปิดไม่ได้นะครับ โอเคก่อนอื่นผมจำผมจำไม่ได้ว่ามันมีพวกคลิปเหมือนพวกฟูกะอะไรแบบนี้ไหมก็ถ้ามีเราไปดูกันก่อนเลยครับผมไปดูกัน
ライデン、それは自然界の力の中で最も恐れられるものの一つかもしれない。雷が鳴り、暴雨が降り注ぎ、人々は逃げ回る。しかし、少女の目には稲妻よりも固い決意が燃えている。僕の導きのもと、律者コアは再びライデン・メイの体の中で一つになる。これで少女の心に迷いや恐れはもうない。三年の歳月を経て、再び天罰の雷は落ち、世に雷電女王の凱旋を宣告する。
来光は過去を全て断ち切る。
โอเค ทุกคนเป็นไงครับกับการดูคลิปเรียบร้อยเราก็มาเข้าสู่ภารกิจหลักดีกว่านะครับผมคือการเปิดนั่นเอง ตอนนี้ผมมีเพชรที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อย นะครับผมก็ตอนแรกนึกว่า หมื่นแปดพัน ไม่ใช่เนาะแต่เราก็มีเปิดฟรีอยู่ห้าใบนะครับผมใครที่ล็อกอินก็จะได้ฟรีห้าใบนะเราก็มาลองมาเปิดกันเลยห้าใบแรกผมไม่ได้ไม่ได้เขาเรียกอะไรไม่ได้หวังอะไรอยู่แล้วครับแค่เล่นๆเฉยๆเขาเรียกเปิดเล่นๆโอเคใบแรกไม่มีลายต่อไปอันที่สองนะครับผมอืมไม่มีอะไรฮะเอ๊ทำไมรู้สึกเหมือนเกลือๆเลยนะ <laughs> แค่เปิดมาแค่เปิดมาอันฟรีก็รู้สึกแปลกๆแล้วอะโอเคต่อไปอันที่สี่หรืออันที่ห้านะอันที่ห้าสิเราต้องอันที่ห้าแล้วจังหวะนี้อันที่ห้าอ่ะอันที่สี่งั้นอันนี้อันที่ห้านะครับโอ้ยสับสน ช่วงนี้นะครับผมคลิปที่ผมสต็อกไว้ก็เริ่มหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เพราะงั้นมันก็จะได้ดูเร็วกันนิดนึงนะครับผม โอเค เราลองมาเปิด สองพันแปดร้อย เพชรแรกกันเลย go จะได้อะไรไหม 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 ไปเร็วๆเลย เอ้ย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  เฮ้ย เกือบแล้ว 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 อีกนิดนึง อีกนิดนึง แม่นึกว่าแบบได้วาคิเลียมา โอเค สิบโรที่สองนะครับผม เพื่อนผมนะ สถิติน้อยสุดที่ผมเห็นก็คือเพื่อนผมนะครับผมได้ไป สิบสี่โล เปิด คือเปิด สิบสี่ ครั้งได้เหมยนะครับผม แต่มันเป็นคนที่ดวงดีอยู่แล้ว เพราะงั้นมันก็เลยไม่อะไรมากนะครับ โอ้ ดูรานเยอะจัง ยาเอเยอะจัง ยาเอคือ สามเอส แล้วอะ เอาแล้ว เอาแล้ว โลที่ สามสิบ ครับ ถ้าตามที่ผมคำนวณก็คือไม่โลที่ สี่สิบ ก็โลที่ ห้าสิบ ก็น่าจะได้นะครับผม เฮ้ย เฮ้ย สามสิบโลครับผม ไม่สามสิบด้วยต้องโลที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ เพราะว่าเราทำได้เรียบร้อยแล้ว โอ้ my god เหมยนะครับผม นั้นตู้นี้เราก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เอ้ย ถือว่า ถือว่านิดเดียว สามสิบโล โอ้ย อีแบบ easy มากอะนะ เราไปเปิดพวกดาบพวกอะไรกันก่อนเลยนะ ก็มีเปิดฟรีอีก ห้าใบนะครับผมก็เปิดกันไปเลย ชิวๆอยู่แล้ว ผมแบบ มีเงินอะนะ คนมีตังค์ ตอนแรกผมคิดอยู่ว่าถ้า ห้าสิบโล มันผมได้ประมาณ ห้าสิบหกสิบ โลนะฮะ แล้วถ้าเหมยออกตอนนั้นเนี่ย มันก็จะเป็นเหมือนบอเนียนะ บอเนียก็คือ ตอนนี้ผมไม่มีอาวุธ ไม่มีปานนะครับผม ไม่มีสติ๊กมาไปทำ ก็ต้อง ขยันฟาร์มกันไปแล้วก็ต้องรอนะครับ ผมรอเปิดกันอีกรอบนึง แต่ถ้าเป็นอันเนี้ยเนี่ยผม ถ้าดวงผมยังเป็นแบบนี้ ผมก็น่าจะได้ดาบมาด้วยนะครับ ผมก็ไม่ได้ขิงอะไรหรอกนะ แต่ก็คิดว่าจะได้นะ ก็อาจจะพูดมากนิดนึงนะครับผม เพราะว่าพอคอนเทนต์มันมาแล้วเนี่ย มันจะเริ่มไม่มีคอนเทนต์อะไรต่อแล้ว เพราะเราได้เหมยแล้วนะครับผม โอเค เปิดสิบโรแรกของอาวุธและสติกมา ผมขอสติกมา ไม่ดิ ขออาวุธก่อนดีกว่า เพราะว่าตอนนี้อาวุธผมไม่ค่อย ไม่ค่อยขัดแคลนก็สามารถปั๊มได้ทันที โอ้โห คือเคียวริต้าผมมีแล้วอะ แล้วผมจะให้เป็นตัวอะไรอะ คือริต้าเคียวริต้าผมอัพเต็มแล้วอะ โห ได้ไม่ดีเลยแบบนี้ แย่เลย คือถ้าให้เคียวอื่นเหมือนเคียวเซเลหรืออะไรก็น่าจะดีกว่านะ เอ้ย เอาเด้ เออ โอเค สรุปนะครับ ผมว่าโลต่อไปไม่น่าได้ปลาแล้วล่ะ แต่ก็เปิดกันเลย แล้วเดี๋ยวเรามาสรุปกันนะครับผม ปลาน่าจะเป็นสิ่งที่หายากที่สุดแล้วนะครับ เออ เฮ้ย เอ้ย ดูดี ดีที่เปิด เดี๋ยวดูแป๊บนึงนะ อันนี้ป้าของตัวอะไร เดี๋ยวแป๊บนึง เอ่อ ของป้าป้าอ๋อ ไม่ใช่ของ อ่า ใครนะ เคียน่านะครับผม ส่วนตัวเนี้ย แล้วตัวนี้ไม่มีบอกเหรอ โอเค เดี๋ยวผมไปถามเพื่อนที่เป็นกูรูนะครับผม อืม ก็เรามาสรุปกันก่อนไหมครับ สรุปนะครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน โรของเรานะครับผม อีก ห้าสิบเก้า ครั้งของการเปิดเสบียงได้รับพลังงานชิ้นส่วน หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เอา ไม่เอา และไม่เปิด เพราะว่าตังค์หมดแล้ว เพราะว่า หกสิบ หกสิบ เปิดไปไม่น่า ไม่น่าจะได้นะครับผม โอเค อืม เรามาสรุปกันก่อนดีกว่านะครับผม ก็ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน เพชรเราได้ตัวเหมยมาได้ อ่า เคียวริต้ามา ซึ่งของผมไม่ได้ใช้นะครับผม ได้ดาบเหมยฮัสเซิร์ตมาก็ถือว่าโอเคนะครับผม แล้วก็ได้ปานมาอีกสองตัว เดี๋ยวค่อยไปศึกษาด้านทีหลังนะ ตอนนี้นะครับผมใครที่แบบไอ้เปิดได้หมดแล้ว แล้วเพชรเหลือๆก็สามารถมานี้ได้นะครับผม เอลนะครับผม เปิดเอลกันได้ก็เป็นน้องมังกรนะ มังกรนะ หน้าตาแบบนี้มังกรนะ โอเค เราไปดู ตัวใหม่ที่เราแสนจะภาคภูมิใจกันดีกว่านะครับผม อ่า ขอหาแป๊บหนึ่งนะ อุ๊ย อุ๊ย อัพก่อนเลยแล้วกัน เดี๋ยว ขออัพก่อนนะครับผม ก็เดี๋ยวจะไปดูในสต็อกด้วยผมมีอะไรมั่งนะ เทริซ่าผมไม่ได้ใช้นะครับผม เนื่องจากผมไม่มีแบบ ไม่มีอาวุธนะ ปานมีอยู่แต่ว่า
追い出します。
อาวุธไม่มีนะครับผม
努力は必ず。
ดูรันหรือตัวประเภทคอนตัมผมก็ไม่ได้ปั่น ปั้นเลยนะ เพราะว่าไม่มีเหมือนกันนะครับ นี่ครับคือไหมฮัสเซิร์ตมันดูแบบเต็มตัวได้ไหม
か私は
อ้าวตายละ ไว้
私の選択を信じます。
ไว้ไว้ข้างหน้าไว้ข้างหน้ายังไง ใครบีบแต่ โอเค ถ่ายรูปได้ไหม โอ้ไม่สวยเลยอะ ไม่เอา อ่า เอาผมลืมละ นี่นะครับผมคือเหมยฮัสซัดจะเป็นคล้ายๆชาแมนคิงหน่อยๆนะครับผมคือเป็นเหมยแล้วก็มีแขนยักษ์ ถือดาบนะครับ โอเคเรามาติดตั้งเรื่องของอาวุธกันก่อน อัพถึงแปดสิบเลยไหมยังดีกว่าครับ เพราะว่าผมค่อยไปอัพนอกรอบเอาได้เนาะ ยังไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวเรื่องนี้ค่อยใช้กัน โอเคแล้วเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนตรงนี้ก่อน
今のは
ให้เหมยอยู่หน้าแรกนะครับผม โอเค เปลี่ยนตัว โอ้ มีสลับแนวตั้งแนวนอนด้วยเหรอ นี่ อ้าว ค้าง <laughs> นี่อย่างเท ไหนผมลองแนวตั้งดูหน่อยนะ อันนี้เป็นภาพแนวตั้งนะครับผม เฮ้ย ได้มากเลย กลับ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  กลับมาเป็นแนวนอนเหมือนเดิมนะครับ ไหนเรามาดูรางวัลที่เราได้กันดีกว่า เราได้อะไรมั่งนะครับผม เราได้เรื่องของความสำเร็จเพิ่มขึ้นมา ก็คือได้รับเหมยมานั่นเองก็นิดหน่อยได้ตังค์คือคือตังค์เยอะแล้วอ่ะ เป็นล้านเป็นสิบล้านแล้วอ่ะ โอเค ต่อไปตรงนี้นะครับผมก็เป็นการทำภารกิจเฉยๆนะครับผมก็คือเปิดให้ได้ของแค่นั้นเอง แต่รู้สึกที่ดีที่สุดจะเป็นอันนี้นะครับ อ่า อันนี้ล็อกอินเจ็ดวัน อ่า ไม่ใช่ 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 อ่า อันไหนนะ อ่า อันนี้มั้งครับ อ่า นี่ครับ ถ้าเรายิ่งเปิดเยอะเท่าไหร่นะครับผม ตัวตู้เหมยเนี่ย เราก็จะได้หอยเชลล์ตัวนี้มานะครับผม แล้วเราก็เอาหอยเชลล์ไปแลกได้นะ ผมก็เปิดไปเยอะอยู่ก็อาจจะได้มาอีกนิดนึง เปิดเสบียงชุดสูทสี่สิบครั้งเหรอ เพชรไม่พออ่ะตัว เปิดไปหมดแล้วอ่ะตัว ไม่บอกอ่ะว่าจะได้แบบไอ้นี่เพิ่ม โอเคเสร็จแล้วนะครับ เราเอาหอยเชลล์ไปแลกได้ นี่ครับก็คือจะแลกเป็นในส่วนของ อ่า อะไรนะ ชุดยาเอได้นะครับผม อย่างสวย แต่ว่าผมขาด ขาดไปหกสิบอ่ะ เดี๋ยวนะ อ่า รับได้ที่ศึกชิง เอส เอส เอ่อ รับได้ที่แพ็คล้าน อ่า ผมขาดหกสิบใช่ไหม ทุกคนคิดเหมือนผมไหมว่า สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ หกสิบ สามสิบ สามสิบ หกสิบ สามสิบ สามสิบ ก็จะเป็น อ่า แป๊บหนึ่งนะ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เราขาดหกสิบใช่ไหมครับ เพราะงั้นเราจะใช้หกสิบเพชรกับอีกสามสิบเพชร สามสิบเพชร เอ้ย เหรียญ สามสิบเหรียญ สามสิบเหรียญ เพราะงั้นก็จะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับผม หนึ่งร้อยยี่สิบ ก็หมายความว่าเรามีแล้ว ห้าสิบ ห้าสิบ ลบ หนึ่งร้อยยี่สิบ โอเคครับทุกคน เดี๋ยว เติมเลยไหม นอกรอบไหม เติมเลยดีกว่านะครับผมหนึ่งร้อยแปดสิบในมือพี่มันสั่น เฮ้ย ทุกคนครับไม่คิดเลยว่าเราจะมีคอนเทนต์แบบนี้นะครับ เอ้ยผมเอาวันนี้ดีกว่า อันนี้หกสิบได้เชลสี่สิบแล้วก็อันนี้หกสิบนะครับผมได้น้ำยาพลังงานด้วยผมจะเอาไป เล่นต่อนะครับผมแล้วเหลือหกสิบโอ้สบาย เอส เอส Shopping Mall กดไปครับ โอ้โห ได้ชุดเรียบร้อย บอกเลยว่า เยี่ยม ไหนซื้อเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับผมไม่พูดพร่ำทำเพลง อายาเอะผม
館長わらわに任務か？
อือหือใส่ชุดแล้วดูดี เอาละครับนั้นตอนนี้ถึงคอนเทนต์หลักอีกอย่างของเราที่เพิ่งได้จากตะกี้นี้แล้วนะครับผม เราก็จะไปในเรื่องของ ลองดูนะครับผมว่าตัวละครใหม่ที่เราได้เป็นยังไงนะครับผม ทำไมเราต้องทำหลายเสียงด้วยล่ะไม่เข้าใจเลยแล้วมันยังไงล่ะ คนแบบคนไม่เกลือครับทำอะไรก็ไม่ผิดอะนะก็โปรดเข้าใจด้วยขอโทษจริงๆนะ sorry sorry โอเคตอนแรก
館長の命に従う。
ยาเอะหนึ่งครับอ๋อยาเอะอยู่ในทีมแล้วนั้นเราก็ ตัวหลักเลยใหม่ครับผม อ้าเครื่องค้างโอเค เครื่องไม่ค่อยดีนะครับผม เรามาดูกันเลยดีกว่านะว่าการโจมตีของเหมยหรือว่าถ้าไม่ตายเนี่ยคร่าวๆเป็นยังไงนะครับผม ก็จากที่ดูในตัวอย่างก็จะมีการโจมตีสายฟ้าแปลงร่างเป็นมังกรอะไรเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ อ่ะสักครู่นะ โอเคตอนนี้เราก็อยู่ในหน้าของโหมดที่เราจะฝึกซ้อมดูท่าแล้วนะครับผมตะกี้นี้มีเรื่องนิดนึงของนิดนึงขออภัยด้วยนะครับ รบหนึ่งที่โอเคได้อันติละตอนแรกเรามาดูเหมยก่อนดีกว่านะครับผมรู้สึกค่ากลางมันจะเป็น Thunder Blade เนาะ ตีตายไหมเนี่ย โอเค ตีโลโลแล้วกดค้างนะครับผมจะเป็นการใช้ Thunder Blade แบบนี้ โอ้ว้าวสวยงาม แล้วก็ถ้าเป็นอาวุธจะเป็นแบบนี้ ปาดนะครับผมไม่มีอะไร โอเคนั้นต่อไป ultimate นะครับผม
行動開始。強風よ。私に服従しなさい。
อ้าว ultimate คือแปลงร่างเป็นมังกรนั่นเองนะครับผมโอ้ยบินได้ด้วย คิว โฉบนะครับผมแล้วอันเนี้ย
雷鳴。
อ๋ออันนี้พ่น แล้วนี่คือ อ๋ออันนี้คือสลับลงมาเหมือนกับอ่าเหมือนกับอะไรนะ นึกไม่ออกเหมือนกับอะไรนะ
すべての罪を洗い流し。
อ่ะมีมีมีตัวหนึ่งนะครับผมที่ใช้ ulti ได้อ๋อเหมือนยายาเอะนะครับผมยาเอะตอน ตอนล่างล่างล่างก่อนหน้านี้ที่ผมเปิดตอนพันที่เป็นระดับ A นะครับผมก็คือ ulti จะใช้ได้สองครั้งนะครับ แต่นี้ก็คือเป็นตัว S ก็เลยเพิ่ม skill ให้มันหรูหราขึ้นมานั่นเอง ตอนนี้นะครับผมก็มีอีเวนต์แฟชั่นทะลุโลกซึ่งถ้าเราเล่นเราก็จะได้เรื่องของชุดสวยๆเป็นเหมือนชุด summer นะครับผมแต่นั้นผมเป็นเว้นรองเว้นหลักของผมคือการเปิดเหมยนั่นแหละครับ
行動開始。
โอเคขออีกรอบนึง
行動。
อ่า ตอนหลบรู้สึกจะเป็นแบบฟาดหนึ่งทีให้ด้วยนะ โอเค อันติครับ
強風よ。
ตะกี้นี้เราเห็นกดค้างจะเป็นยิงบีมนะครับผมกดตรงจะเป็นอะไรนะ
私に服従し。
กดตรงจะเป็นโฉบ แล้วเหมือนเข้าเข้า
雷鳴。
time break ให้เลยนะ อ่า นี้ลงลงปกตินะครับผมแล้วก็ตรงนี้จะเป็นงี้ เสร็จแล้วก็ ulti อืม คิดว่าเขาน่าจะเป็นตัวที่เก่งนะ ก็ผมอาจจะปั้นนะครับผมเพราะว่าพลังจิตเนี่ยผมเหลือสล็อตอยู่สองสล็อตนะครับผมคือพลังจิตตอนนี้ผมมีแค่
罪を洗い
อ่าฟูกะนะครับผมฟูกะที่เป็นฟูกะไฟฟ้า ซึ่งตอนนี้ก็เต็มเรียบร้อยแล้วเนี่ยโอ้ยถ้าจบตะกี้นี้สวยมากเลยอ่ะ เอ้ย ลืมดู อ่ายาเอะเลย ขอยาเอะอีกรอบนะครับ โอ้ย สติ๊กมาหมด ไม่เป็นไรตะกี้นี้เราเติมมานะครับผม บวกเข้าไปหนึ่งอัน โอเค เดี๋ยวเราไปดูยาเอะกันเลยดีกว่านะครับ ผมว่าชุดใหม่จะเป็นยังไงนะ ก็อาจจะดูนิดๆหน่อยๆนะ เออ ผมลืมเลย ผมลืมยาเอะไปเลยนะเนี่ย ขออภัยด้วยนะครับ ผมลืมยาเอะ
電線雷鳴の
ทาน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 โอเค มาเรียบร้อยแล้วครับผมไหนยาเอะ อุ้ยเท่อะเท่นะ เท่นะ เท่นะ นี่ดูใกล้ๆ มุมนี้ มุมนี้ใกล้ปะไม่ มุม มุมตะกี้นะใกล้สุด โอเค มุมนี้ใกล้ ใกล้มากเลยนะ เฮ้ย สวย อืม
気は見えないところにある。
สวยมากเลย เป็นดาบดีเจด้วยไหนลองยิงคลื่นสิ
戦い
คลื่นเหมือนต่างไปนิดหน่อยปะเหมือนมันมีเพิ่มมานิดนึง เหมือนมีเพิ่มเอฟเฟกต์มานิดนึงนะครับผม โอเคเดี๋ยวดูดูตอน
承知した。
ulti ultimate
消えよ。
อ่า เพิ่มครับ เพิ่ม เพิ่มเป็นคลื่นดีเจ อ่า ผมที่ใช้เหมือนอ่ายาเอะน้ำแข็งบ่อยก็จะรู้นะครับผม
わらわは最強の巫女。
ชอบดาบ ไม่ค่อยชอบปอกดาบเลยนะ มันเป็นดีเจลำโพงมาดูลกๆไงไม่รู้อะแต่ว่าชอบชุดนะครับผมที่มันมีเหมือนเส้นเส้นแสงสเปกตรัมวิ่งอยู่ตลอดเวลานะครับ โอเค งั้นคอนเทนต์วันนี้ก็น่าจะหมดแค่นี้นะครับผม ก็จบเลยไหมก็ขอสรุปอีกรอบนึงนะครับผมสรุปสิ่งที่ผมได้มานะ ที่หลักๆเลยที่ผมได้มาก็คือ เหมยร่างฮัสเซิร์ดนะเฮสเซิร์ดเฮสทุทุทุย take สอง เอาละครับ ที่เราได้มานะครับผมก็จะเป็นเหมยร่างฮัสเซิร์ดนะครับผม ก็จะเป็นตัวที่ถือว่าผมน่าจะปั้นนะ เพราะว่าผมขาดพอดีนะครับผม แล้วก็เราก็ได้ชุดของยาเอะมาเหมือนกัน ซึ่ง มัน
わらわに。
เราได้มาก่อนที่อ่าเชลจะครบนะครับผมหรือเปลือกหอยจะครบ เพราะงั้นเราต้องไปเติมเพิ่มขึ้นมา แต่ก็ถือว่านั่นเป็นเรื่องดีนะครับ ไม่ใช่เรื่องไม่ดีนะ เรื่องดีเพราะว่ามันการันตีว่าเราไม่ได้เกลือเกินค่ามาตรฐานนั่นเองนะครับผมก็หมื่นเจ็ดนี้ถามว่าผมพอใจไหม พอใจมากนะครับอาจมีเติมเพิ่มนิดหน่อย อ้อเพิ่งเห็นนะ เหมยเป็นการโจมตีธาตุอีกแล้วใส่ฟ้า หนักหน่วง ระเบิดพลัง โอ้ นี่ทุกคนดูนี่ครับ ตั้งแต่ยาเอะกับ
しばらく出撃をしておらん。
ยาเอะเหมยที่ผมปั้นนะ มียาเอะไฟ
館長の命、この
ยาเอะสายฟ้า ฟูกะสายฟ้า
力をお貸ししましょう。わらわに
อ่า ยาเอะน้ำแข็ง เหมยสายฟ้า บอนเนีย ลิต้า
私出撃をみんなとの思い出はご指示をお待ちしております。
แล้วก็ เคียน่าครับ
館長、
จริงๆจริงๆผมปั้นประมาณแค่
準備できた。
เจ็ดตัวนะครับผมก็คือ
館長様のために
ยาเอะไฟถึง
自首させていただきます。
ลิต้านะครับผมหมายความว่ายังไง หมายความว่าผมไม่ผมไม่มีพวกการโจมตีกายภาพเลยนะครับผมการโจมตีธาตุล้วนๆครับ คือการเล่นของผมมันคือธาตุล้วนๆส่วนพวกนี้นะครับผมพวกเหมยพวกยาเอะเนี่ย
これ以上館長の命に従う。
ก็มีบ้างแต่ว่าพวกอุปกรณ์ของอะไรแบบนี้ไม่ครบนะครับผมทำให้ยังเอามาใช้จริงไม่ได้นั่นเองอ้อแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งอันนี้กายภาพก็โอเคอยู่ก็อตเคียน่านะครับผมแต่ว่าก็ยังขาด
私の力が見たいの。
เรื่องของสตินิมาหรือปานะครับผมส่วนเหมย
作戦会議をしましょうか。
สายฟ้าตัวนี้ ผมไม่ได้ใช้แล้วเนื่องจาก ปัจจุบันเนี่ยมันมันไม่แรงแล้วครับอาจจะต้องรออัพในเรื่องของ stamina นิดหนึ่ง โอเคปิดสวยๆดีกว่า หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน เพชรผมไม้เกลือนะครับใครที่เกลือก็ขออภัยด้วยนะ โอเคปิดสวยๆกันเลยดีกว่านะและนี่ก็คือทั้งหมดของ HonkaiImpact วันนี้นั่นเองที่เรามาเปิดเกลือกันแต่สุดท้ายเราไม่เกลือนะครับผมถ้าเกิดคุณชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดไว้เลยนะครับผมแต่สำหรับวันนี้ผมขนาดสมะและเหมยฮัสเซิร์ดกับ HonkaiImpact สาม ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายอย่าเกลือกันล่ะ